เชื่อคนง่ายอยู่ยากนะครับ ปัจจุบันเพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์หาสารพัดวิธีจะหลอกให้เราโอนเงินให้นะครับ ซึ่งตามโลกออนไลน์อินเทอร์เน็ตก็มีเตือนนะครับสารพัดวิธีที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์งัดมาใช้กับเรานะครับ ซึ่งเมื่อคนรู้มากนะครับ บางวิธีก็เปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับ เมื่อมีสถานการณ์อะไรอิดนะครับ มันก็จะใช้วิธีนั้นมันหลอกเรานะครับ ซึ่งหลายคนก็โดนกันไปนะครับ ซึ่งเหยื่ออันโอชะของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็คือคนแก่วัยเกษียณนะครับ หรือเด็กนักเรียนนั่นเอง ซึ่งมักจะอ่อนไหวและเชื่อคนง่ายนะครับ ดังนั้นเราต้องตั้งสตินะครับ ว่าเราเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เขาพูดหรือเปล่า และเราก็ควรปรึกษาลูกหลานหรือพ่อแม่นะครับ ถ้าเป็นเด็กนะครับ อย่าตัดสินใจเองเรื่องเงินทองนะครับ ข่าวแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็มีกันทุกวันนะครับ แต่บางครั้งที่เราโดนหลอกเพราะแก๊งคอลเซ็นเตอร์มักจะมาเหนือกว่าและเล่นกับจิตใจเรานะครับ ซึ่งการตั้งรับของเราก็ทำได้แค่อย่าโลภอย่ากลัว คำว่าอย่าโลภก็คือ อย่าอยากได้สิ่งที่มันเกินจริง อย่างเช่น ลงทุนเล็กน้อยแต่ได้กำไรมหาศาล ไม่ต้องทำอะไรก็ได้เงิน แบบนี้แหละครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ชอบนะกับคนที่อยากลงทุน แต่ไม่อยากทำอะไรนะครับ สุดท้ายก็สูญเงิน ยกตัวอย่างนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวผมนะครับ เพื่อนผมนะครับ ซึ่งมันก็มีความรู้มันก็เก่งนะ แต่มันก็โดนหลอก ก็คือช่วงนั้นที่เขาหลอกบอกว่าให้กดถูกใจกดแชร์ YouTube อะไรพวกนี้แหละครับ แล้วก็จะได้เงินนะครับ โดยมีการลงทุนเป็นขั้นๆนะครับ หมื่นสองหมื่นนะครับ ถ้าลงทุนเยอะก็สามารถกดได้เยอะนะครับ ถ้ากดได้เยอะแปลว่าเราได้เงินตอบแทนสูงนะครับ สุดท้ายก็เป็นการหลอกนะครับ แต่เพื่อนผมก็เชื่อสนิทใจว่าเขาไม่หลอกหรอก จนสุดท้ายก็มีการหลอกจริงๆ เพราะมีการแฉออกมานะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เคยเป็นข่าวนะครับ แต่ก็คนที่โดนหลอกก็ไม่ได้เอะใจนะครับ ว่าจะโดนหลอกเพราะมีการทำงานจริง และก็ได้เงินจริงคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงนั่นเอง ซึ่งแก๊งก็เก่งนะครับ ที่สามารถหลอกคนให้ลงทุนได้ สุดท้ายก็คือความโลภนั่นเอง อยากทำงานสบายและได้เงินตอบแทนสูงนั่นเองล่ะครับ อย่างที่สองก็คือเล่นกับความกลัวนะครับ บอกว่าเราซื้อของผิดกฎหมายหรือโอนไปบัญชีที่ผิดกฎหมายนั่นเอง ซึ่งหลายคนก็โดนนะครับ เพราะตั้งสติไม่ทันนะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์มักจะโจมตีอย่างรวดเร็ว และพยายามให้เราออกห่างจากคนที่อยู่รอบข้างและจะคุยกันแบบส่วนตัวนะครับ สุดท้ายก็โดนหลอกให้โอนเงินนั่นเอง อย่างนี้เราต้องพึงระลึกเลยนะว่าตำรวจไม่มีการโทรมาแบบนี้หรอกครับ ถ้าเขาจะจับก็ต้องมีหมายศาลหรืออะไรพวกนี้นะครับ ดังนั้นเราอย่าไปกลัวนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไร ถ้าเราไม่อยากโดนหลอกหรือถ้าคุยแล้วเราเชื่อคนง่ายเราก็วางหูไปเลยนะครับ และสิ่งสำคัญนะครับ ถ้ามีเบอร์แปลกๆโทรมา ขั้นแรกเราบันทึกการโทรไว้ก่อน ถ้าเขาพูดถามประวัติส่วนตัวหรือข้อมูลอะไรนะครับ เราอย่าเพิ่งให้ไป และถ้าให้เราโอนเงินอะไรพวกนี้อย่าเพิ่งโอนนะครับ เราบอกว่าเดี๋ยวเราปรึกษาพ่อก่อนพ่อเป็นตำรวจนะครับ และเราก็ควรปรึกษาเพื่อนๆหรือใครก็ได้นะครับ อย่าคิดเองเออเองกลัวจนโอนเงินให้เขานะครับ ซึ่งเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ พี่ที่ทำงานเล่าให้ฟังนะครับ เพื่อนของลูกเขานะครับ ซึ่งเรียนมหาลัยปีหนึ่งนะครับ ไปซื้อของ แล้วอยู่ๆก็มีเบอร์แปลกโทรมาบอกว่าได้โอนเงินไป ในบัญชีที่ผิดกฎหมาย และก็ถามว่า ช่วงนี้ไปซื้ออะไรมาหรือเปล่า และโอนเงินหรือเปล่า เด็กก็ตอบว่าใช่นะครับ และเขาก็พยายามบอกว่าให้ปลีกตัวออกจากเพื่อนนะครับ เพราะเป็นความลับทางกฎหมายนะครับ จากนั้นก็จะสร้างความกลัวให้เราขึ้นอีกโดยให้วิดีโอคอลให้เห็นว่าคุยกับตำรวจจริงๆ จากนั้นบอกว่าจะตรวจสอบเส้นทางการเดินเงินของเราในบัญชีนะครับ โดยให้โอนเงินในบัญชีของเราทั้งหมดไปอีกบัญชีหนึ่งนะครับ เพื่อตรวจสอบเส้นทางการเดินเงินนั่นเอง ถ้าไม่ผิดกฎหมายก็จะโอนคืนมาให้นะครับ ซึ่งวิธีนี้ตำรวจก็ไม่ใช้นะครับ ถ้าจะตรวจสอบก็ต้องอายัดบัญชีเท่านั้นนะครับ ไม่มีการโอนไปบัญชีอื่นนะครับ ซึ่งด้วยความกลัวไม่ทันได้คิดน้องคนนี้โอนไปหมดบัญชีเลยครับหมื่นกว่าบาทที่พ่อแม่ให้มาเล่าเรียนหมดเลยครับ นี่แหละครับ เขาจะเล่นกับความกลัวของคนเรานะครับ และจะโจมตีอย่างรวดเร็วไม่ให้เราทันได้คิดนะครับ บางคนที่ว่าฉลาดแล้วก็ยังโดนนะครับ เพราะเขาใช้จิตวิทยาด้วยความรวดเร็วนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของจริงสักเคสนะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหาตำรวจเลยนะครับ แม้ตำรวจก็ยังโดนไปดูกันนะครับ พีคตอนจบนี่แหละครับ
เองเนี่ยก็คือประกอบอาชีพการงานอยู่เนาะอ่าทางผู้หมวดจะขอความร่วมมือตรงนี้นะครับให้เข้ามาให้การตรงนี้ให้แล้วเสร็จก่อนนะครับเพื่อเป็นผลประโยชน์ต่อรูปคดีและเป็นหลักฐานตรงนี้ให้แก่ตัวคุณเองทราบนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับผม ทราบครับ
อ่านะครับเดี๋ยวในทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางผู้หมวดจะต้องชี้แจงก่อนนะครับว่าในกรณีการแจ้งความผ่านทางช่องทางออนไลน์หรือว่าผ่านทางช่องทางไลน์ของสภ.แม่จริมตรงนี้เนี่ยทางผู้หมวดเองนะครับจะต้องใช้ทำการบันทึกเสียงนะครับผ่านทางไฟล์คอมพิวเตอร์หรือว่าบันทึกไฟล์ไฟล์เสียงและเทปภาพตรงนี้นะครับเพื่อที่ยื่นไฟล์เสียงและเทปภาพตรงนี้ที่ทำการบันทึกเนี่ยนะครับจะยื่นให้แก่ศาลและอัยการท่านได้รับทราบและรับรู้เป็นหลักฐานให้แก่ตัวคุณเองด้วยทราบนะครับ
ทราบครับ
อ่าครับเดี๋ยวในส่วนตรงนี้นะครับในกรณีการบันทึกเสียงหรือว่าบันทึกการแจ้งความตรงนี้นะครับทางผู้หมวดจะชี้แจงว่าตรงนี้เนี่ยในในตลอดการสนทนาหรือว่าทำการบันทึกเสียงเพื่อเก็บหลักฐานตรงนี้ทางผู้หมวดจะขอความอ่าขอความร่วมมือจากตัวของทางผู้ต้องสงสัยเองด้วยว่านะครับในตลอดการสนทนาหรือว่าบันทึกเสียงเพื่อเก็บหลักฐานห้ามให้มีเสียงแทรกซ้อนนะครับหรือว่ามีบุคคลที่สามแทรกเข้ามาในขั้นตอนนี้ทราบนะครับ
ครับผม
อ่าครับเดี๋ยวเบื้องต้นตรงนี้ตัวผู้ต้องสงสัยเองนั้นนะครับมามีส่วนพันหรือว่ามามีส่วนเกี่ยวข้องได้ไงครับ ตรงนี้พอจะทราบที่มาที่ไปไหม
ไม่ทราบเลยครับ
อ่าไม่ทราบเนาะนะครับก่อนที่ทางผู้หมวดจะเข้าสู่กระบวนการนะครับในการทำการลงบันทึกประจำวัน
ครับ
หรือว่าบันทึกการแจ้งความเพื่อเก็บเป็นหลักฐานให้แก่ตัวคุณนั้น ทางผู้หมวดเองนะครับจะได้ยืนยันแสดงตนกับตัวคุณอีกครั้งนะครับ หรือว่าจะทำการยืนยันแสดงตัวตนกับตัวคุณเองนะครับ ด้วยการเปิดกล้องวิดีโอคอลเป็นการยืนยันแสดงตัวตนทั้งคุณและผม ตรงนี้เนี่ยทราบนะครับ สะดวกไหมครับ
สะดวกครับ
ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่าครับผม คุณวันทนายได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ ชัดแจ๋วเลยครับ
อ่าได้ยินชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นตรงนี้เราเองเนี่ยสะดวกเปิดกล้องดูหน้าตากับทางผู้กองนะครับ เดี๋ยวเรามายืนยันแสดงตนกันก่อนเนาะ
ครับผม
อ่าครับเดี๋ยวเบื้องต้นตรงนี้เดี๋ยวให้คุณวันทนายเองดำเนินการเปิดกล้องวิดีโอคอลเข้าหาผู้หมวดนะครับ
ผู้หมวดกดมาได้ไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยว มันกดยังไง
อ่าครับเดี๋ยวเปิดกล้องวิดีโอคอลมาได้เลยครับ
ครับ
อ่าครับเดี๋ยวเปิดกล้องวิดีโอคอลมาครับคุณวันทนายครับ
ครับ ครับผมครับ
อ่าครับสวัสดีครับอ่าครับผมร้อยตำรวจโทสมควรยศศรีนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นบัตรทางราชการของทางผู้หมวดเองนะครับ ซึ่งจะเป็นการยืนยันแสดงตัวตนเบื้องต้นของทางผู้หมวดให้กับคุณได้เห็นนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อจากนี้ไป จะเป็นขั้นตอนของการบันทึกเสียงเพื่อเก็บเป็นหลักฐานตลอดการสนทนานี้ผ่านทางไฟล์คอมพิวเตอร์นะครับ
ครับ
จะต้องใช้ทางไลน์ของสภ.แม่จริมเป็นหลัก ในตลอดการสนทนาและทำการบันทึกเสียงตรงนี้เนี่ยทางผู้หมวดนะครับขอความร่วมมือกับตัวคุณเองด้วยนะครับ
ครับ
ว่าห้ามให้มีเสียงแทรกซ้อน และมีผู้ที่สามแทรกเข้ามาในขั้นตอนนี้ทราบนะครับ
ครับ ครับ ทราบครับ
อืม ตรงนี้ผมทางผู้หมวดเองขออนุญาตปิดกล้องและทำการสอบต่ออย่างละเอียดนะครับแล้วไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรที่ไหนครับเนี่ย
อ้าว ครับ เอ่อ ผมนั่งเล่นอยู่ อ่า บ้านสวนนะครับ
ก็คือเดี๋ยวให้เราดำเนินการแพนกล้องไปรอบหน่อยครับว่าตรงนี้เราเองไม่ได้มีเสียงแทรกซ้อนและไม่ได้มีบุคคลที่สามแทรกเข้ามาในขั้นตอนนี้ครับจะต้องใช้เป็นหลักฐาน
ครับ
เจอตัวจริงเหรอพี่
<laughs> เดินจริงๆพี่
เอาผู้หมวด
<laughs> เอาผู้หมวด
ผู้หมวดผู้หมวดก็ตัวจริงไม่ใช่เหรอ
ผู้หมวดก็ตัวจริงไม่ใช่เหรอครับ
หมวดเอ้ย
อ้าวเงียบ
หมวด หมวดเอ้ย
ไม่ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะมาในรูปแบบส่งข้อความผ่านโลกออนไลน์หรือโทรมานะครับ เราก็ตั้งสตินะครับ ฟังเขานะครับ และก็อย่าไปคล้อยตามนะครับผม ถือว่าเป็นสีสันของชีวิตนั่นเอง นี่แหละครับ โลกของเราอยู่ยากขึ้นทุกวันนะครับ ถ้ามีเรื่องการเงินให้โอนไป อย่าเพิ่งโอนนะครับ ตั้งสติไว้นี่คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่นอน และอย่าหวังว่าการลงทุนน้อยๆและได้กำไรงามมันจะมีอยู่จริงนะครับ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นคนก็รวยกันทุกคนแล้วล่ะครับ ถ้าลงทุนต้องศึกษาให้ดีนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนั่นเอง หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับผม เพื่อนๆพึงระลึกเลยว่าอย่าไปโลภและก็อย่าไปกลัวนะครับ